อันนี้เราไม่ได้ตัดออกเพราะว่ามัน พี่ผมเอาเครื่องนึง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาเพิ่งติด
วิมาเช็ดผ้า ที่มาจับตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางข้างบนข้างบน
ข้างบนตรงกลาง
ข้างบน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมองเป็นหน่อย
ผมจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติด ให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งด้วยจ้า ทำคลิปเรียว คลิปเรียวคลิปเรียวโอ้
พี่มันจริง
มันก็ได้อีกคลิปหนึ่งคลิป อันนี้เขาติดฟิล์มขีด อันนี้เขาติดฟิล์ม เช็ดวอลเปเปอร์ก่อนเพราะว่าเพิ่งเขาเพิ่งติด
อย่าโดนฟิล์มผมอยากให้โดนฟิล์ม
นี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง
นี่สองชิ้นถูกแล้วนะไป
บอกว่าหกสิบห้าร้อย
ผมจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติดขีด อันนี้เขาติดฟิล์มวิธีการติดฟิล์ม ติดฟิล์มนะคะ
เฮ้ยมันยาวจังอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อย ผมจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติดนี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งวิธีการติดฟิล์ม ติดฟิล์มนะคะ
เฮ้ยมันยาวจังอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อย
พี่มาจับตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางข้างบนข้างบน
ข้างบนตรงกลาง
ข้างบน วิธีการติดฟิล์ม ติดฟิล์มนะคะ
เฮ้ยมันยาวจังอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อย ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
จะวิ่งไปดูไปว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อย
อย่าโดนฟิล์ม อย่าโดนฟิล์ม นี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งด้วยจ้ะ ทำคลิปเรียว คลิปเรียวคลิปเรียวโอ้
นี่มันจริง
นี่ก็ได้อีกคลิปหนึ่ง
นี่สองชิ้นถูกแล้วนะ ไป
บอกว่าหกสิบห้าร้อยแบบนี้
เนี่ยโดนฟิล์ม
ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
เอาไปไปดูฟิล์มว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อย
โอเค พอไหมทางนะ
เดี๋ยวเราได้มองเป็นหน่อย
อ่าถ่ายรูปให้ ใส่เนี่ยห้ามเดินชนนะคะ
ตื้อตื้อ ดูฝั่งนี้
วิธีการติดฟิล์ม
ข้างหน้าพอดีเลย
ติดฟิล์มนะคะ
เรื่องมันยาวจังอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องเป็นทีมงานนะคะทำคนเดียวไม่ได้จะทำคนเดียวไม่ได้
หน่อยได้ไหมเออ
คลิปนี้กับซ้ำนี้ด้วยพี่น้องให้ให้ดูวิธีการเขาติดฟิล์มนะคะเนาะ ดูวิธีการติดฟิล์มจ้ะ
ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
เอาไปไปดูฟิล์มว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อย
พี่จับตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางข้างบนข้างบน
ข้างบน
พี่จับตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางข้างบนข้างบน
ข้างบน
ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
เอาไปไปดูฟิล์มว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อย
นี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้กับซ้ำนี้ด้วยพี่น้องให้ให้ดูวิธีการเขาติดฟิล์มนะคะเนาะ ดูวิธีการติดฟิล์มจ้ะ คลิปนี้กับซ้ำนี้ด้วยพี่น้องให้ให้ดูวิธีการเขาติดฟิล์มนะคะเนาะ ดูวิธีการติดฟิล์มจ้ะ
บุ๋มจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติด
เอาสี่สิบข้างอีกนี่เอาบันไดฝั่งนี้
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เอาเก้าอี้ไปฝั่งโน้นที่สองชิ้นถูกแล้วนะไป
บอกว่าหกสิบห้าร้อย
นี่ค่ะวิธีการติดฟิล์มนะคะดูเอาจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้กับซ้ำนี้ด้วยพี่น้องให้ให้ดูวิธีการเขาติดฟิล์มนะคะเนาะ ดูวิธีการติดฟิล์มจ้ะ
ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
เอาไปไปดูฟิล์มว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อย เอาสี่สิบข้างอีกนี่เอาบันไดฝั่งนี้
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เอาเก้าอี้ไปฝั่งโน้น อันนี้เราไม่ได้ตัดออกเพราะว่ามัน พี่บุ๋มเอา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาเพิ่งติด
เว้ยมาเช็ดผ้า
ฟิล์มรถติดอะไรไหมฟิล์มรถก็ติดเหรอ
ใช่จ้ะ
นี่ไปเตรียมฉีดกระจกไป
เอาน้ำเนี่ยเอาน้
วิธีการ วิธีการติดฟิล์ม
ำเจ๊เขาถ่าย
นะคะ นี่คือวิธีการ ติดฟิล์มก็แลไม่เป็นตะบยากเนาะ
ใจเย็น เดี๋ยวเราได้มองเป็นหน่อย
วิธีการ วิธีการ ติดฟิล์ม
เจ๊เขาถ่ายพี่บุ๋มเขียนว่าร้อยอ่ะ
เออก็ร้อยไง ก็เรามาตัดมาตั้งร้อยสิบ
เอาดีๆนะ
ให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งด้วยจ้า ทำคลิปเรียว คลิปเรียวคลิปเรียวโอ้
นี่ดีจริง
นี่ก็ได้อีกคลิปนึง เนี่ยโดนฟิล์ม
บุ๋มจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติด
ใช่ไหมว่าพี่บุ๋ม
เอาก็เขียนร้อยก็ร้อยไง
เอาไปไปดูฟิล์มว่ามันมีร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าดู
นี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันมีมันมีร้อยพี่บุ๋มเขียนว่าร้อยอ่ะ
เออก็ร้อยไง ก็เรามาตัดมาตั้งร้อยสิบ
เอาดีๆนะ
วิธีการติดฟิล์ม ติดฟิล์มนะครับ
เรื่องมันยาวยังไง ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อย
เช็ดวอลเปเปอร์ก่อนเพราะว่าเพิ่งเขาเพิ่งติด
อย่าโดนฟิล์มผมอยากให้โดนฟิล์ม ผมจับดีๆนะเดี๋ยว
จับข้างล่างพี่อย่าจับตรงกลาง
อ๋อขีดแล้วก็ติด
เดี๋ยว
ขีด
เดี๋ยวพี่ผมรอหนูก่อนนะ
เวลาเต็มหน้า
อันนี้เขาติดฟิล์ม วิธีการ วิธีการ ติดฟิล์ม
ฝั่งนี้
เจ๊เขาถ่ายพี่ผมเขียนว่าร้อยอ่ะ
เออก็ร้อยไง ก็เรามาตัดมาตั้งร้อยสิบ
เอาดีๆนะ
อันนี้เราไม่ได้ตัดออกเพราะว่ามัน พี่ผมเอาเครื่องนึง
โอ้ย
ง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาเพิ่งติด
เวทมาเช็ดผ้า
วิธีการติดฟิล์ม
หน้าพอดีเลย
ติดฟิล์มนะครับ
เฮ้ยทำไมยาวจังอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันร้อยพี่ค่อยฉีดน้ำค่อยๆฉีด เฮ้ยน้ำเอาฝอยๆหน่อย เอาสี่สิบข้างอีกนี่เอาบันไดฝั่งนี้
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เอาเก้าอี้ไปฝั่งโน้น